สวัสดีครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนนี้เป็นต้นไปกระทรวงพลังงานจะมีการปรับราคาก๊าซหุงต้มภาคครัวเรือนขึ้นอีก 50 สตางค์ครับจากราคาปัจจุบันกิโลกรัมละ 18 บาท 13 สตางค์และจะมีการทยอยปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึงราคา 24 บาท 82 สตางค์ครับต้องบอกว่าจะมีการปรับขึ้นในช่วงตุลาคมของปีหน้าครับเพื่อให้สะท้อนให้เห็นถึงต้นทุนของราคาก๊าซในตลาดโลกครับสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายนี้สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือได้จากกระทรวงพลังงานครับหรือว่าจะเข้าไปตรวจสอบสิทธิของท่านเองก็ได้ที่สายด่วนนี้นะครับ 02-140-7000 นะครับหรืออีกหนึ่งหมายเลขคือ 02-129-3344 ครับ คุณผู้ชมครับพลังไทยรักพลังงานเราคือสื่อกลางในการสร้างความรู้ความเข้าใจให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเรื่องพลังงานทดแทนนะครับวันนี้ผมและทีมงานพาคุณผู้ชมตรงมายังจังหวัดลำพูนครับหรือชื่อเดิมคือเมืองหริภุญชัยลำพูนเป็นเพียงจังหวัดเล็กที่สุดนะฮะของทางภาคเหนือแต่ว่ามีความสำคัญในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมนะครับที่นี่มีนิคมอุตสาหกรรมที่สำคัญของภาคเหนือจึงทำให้จะมีการขยายสร้างโรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มขึ้นซึ่งปัจจุบันมีเพียง1โรงเท่านั้นครับ ระบบเศรษฐกิจของจังหวัดลำพูนขึ้นอยู่กับภาคอุตสาหกรรมเป็นอันดับหนึ่งรองลงมาก็จะเป็นภาคเกษตรกรรมเพราะที่นี่มีพื้นที่เพาะปลูกน้อยแค่23%เท่านั้นแต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็ยังประกอบอาชีพเกษตรกรรมสำหรับพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดลำพูนก็คือลำไยรองลงมาก็คือข้าวโพด ส่วนข้าวจะปลูกไว้เพื่อบริโภคเองในจังหวัดในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมโดยมากจะเป็นโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตรรองลงมาก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้ต่างๆซึ่งก็จะเอื้อต่อปัจจัยการผลิตเพราะต้องพึ่งพาวัตถุดิบและทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่นโดยเฉพาะวัตถุดิบด้านการเกษตร
ที่จริงแล้วเนี่ยการส่งเสริมโรงไฟฟ้าชีวมวลเนี่ยมันแทบจะพลังงานทุกจังหวัดนะฮะได้รับนโยบายจากกระทรวงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ยังไปได้ไม่มากนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งมาจากที่ว่าชุมชน โดยรอบโรงไฟฟ้าที่เราจะไปตั้งนั้นอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่รับรู้ข้อมูลข่าวสารข้อเท็จจริงนะครับว่าโรงไฟฟ้านี้ มีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับแล้วก็ช่วยความ มั่นคงทางด้านพลังงานให้กับจังหวัดนั้นๆที่สามารถตั้งได้นะครับ เชิญพลังงานทุกจังหวัดนะฮะเชิญผู้แทนกระทรวงหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปสร้างการมีส่วนร่วมนะฮะทำหลักสูตรการมีส่วนร่วมกับชุมชนขึ้นมานะครับผมก็คาดว่าในอนาคตกันอันใกล้เนี้ย โรงไฟฟ้าชีวมวลก็คงจะเพิ่มมากขึ้นข้อมูลการใช้ไฟฟ้า ในจังหวัดลำพูนนะฮะตอนนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ย ใช้กันอยู่เนี่ย ประมาณแสนกว่าครัวเรือนนะครับแสนกว่าครัวเรือนในจังหวัดนะครับก็ เกือบร้อยล้านหน่วยต่อเดือนอาจจะส่วนหนึ่งมาจากนิคมอุตสาหกรรมที่เรามีนะครับเพราะว่ายุทธศาสตร์ของจังหวัดเน้นอุตสาหกรรม เกษตร ท่องเที่ยว
ถึงแม้ว่าจังหวัดลำพูนจะเป็นที่ตั้งของการนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ และสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ที่มีเนื้อที่กว่า 1,600 ไร่ แต่ก็ไม่มีโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ต้องรับไฟมาจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง ขณะเดียวกันในพื้นที่เองก็มีโรงไฟฟ้าชีวมวลที่สามารถขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าได้อยู่แค่1โรงเท่านั้น ดังนั้นเพื่อเป็นการรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจจำเป็นจะต้องมีโรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มขึ้น
ลำพูนเนี่ยโดยวิถีชีวิตเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีเกษตรกรรมด้านลำไย เดิมเนี่ยวิถีชีวิตเดิมของเขาเมื่อลิดกิ่งลำไยใบไม้ ทั้งหมดของลำไยหรือกิ่งหรือลิดหรือตอนหรือตัดตอนกิ่งลำไยก็แล้วแต่เขาจะมาสุมรวมกันแล้วเผา ซึ่งมันเป็นมลภาวะทางอากาศหมอกควันทางภาคเหนือที่เป็นปัญหาของรัฐบาลอยู่ณวันนี้เนี่ยจุดเริ่มต้นของสหโคเจนตรงนี้เนี่ยได้เอาตรงแนวคิดตรงนั้นว่าจะช่วยขจัดหมอกควันของจังหวัดยังไง กลายเป็นว่าตอนนี้ชาวบ้านกลับ เอาเศษกิ่งไม้ใบหญ้าหรือเศษวัสดุหรือใช้ทางการเกษตรโดยเฉพาะลำไยเนี่ยก็ขนมาเป็นเชื้อเพลิงชีวมวลส่งเข้าโรงงานตรงนี้ ก็มีรายได้เกือบ100 ล้านบาทต่อปีชาวบ้านนะฮะนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านได้แล้วก็ เสถียรภาพทางมั่นคงพลังงานทางไฟฟ้าก็จังหวัดได้ด้วยนะฮะเป็นสองด้านควบคู่กันไป ที่จริงที่ลำพูนนี่มันเหมาะกับชีวมวลประเภท พวกไม้เศษวัสดุเลยใช้อยู่แล้วล่ะถ้าทำอย่างอื่นก็คงไม่เหมาะเพราะว่าเราจะมีลมเหมือนจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ไม่ใช่ จะเหมือนภาคใต้ก็ไม่ใช่ ใช่ไหมฮะแสงอาทิตย์เนี่ยพื้นที่บางทีมันใช้เยอะ นะครับมันเหมาะกับที่โล่งๆที่อะไรเพราะลำพูนส่วนใหญ่เราปลูกลำไยซะมากนะฮะมันกลายเป็นว่าลำพูนคือลำไยลำไยคือลำพูนอันนี้เป็นคำขวัญที่เขาใช้กันอยู่ แล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตเดิมๆของเขามาคือปลูกลำไยเป็นหลักเพราะฉะนั้นมันเหมาะที่จะส่งเสริมชีวมวลมากกว่าความปลอดภัยนะฮะณปัจจุบันเนี่ยเครื่องจักรอุปกรณ์ ต่างๆเนี่ยเราบางส่วนเรานำเข้าจากต่างประเทศซึ่งจะมีที่ปรึกษานะฮะ และเป็นระบบที่ค่อนข้างจะเป็น zero waste แล้วล่ะคือมันศูนย์ละ แล้วก็การติดตั้งระบบเนี่ยก็จะมีวิศวกรจากต่างประเทศมาเป็นที่ปรึกษาและให้ความรู้เราเพื่อรันระบบนะฮะ ปัจจุบันเนี้ย ในเรื่องของอากาศเขาก็มีระบบที่ดูแลดูดซับอากาศฝุ่นละอองทั้งหมด ในเรื่องของเสียงก็พยายามใช้ธรรมชาติบำบัดนะฮะโดยทำเป็น buffer zone ก็คือปลูกต้นไม้แนวสูงพุ่มหนา เพื่อ ลดการพัดของลมและเสียงนะฮะเป็น buffer zone ส่วนหนึ่ง ส่วนด้านชีวมวลต่างๆที่เป็นเศษเถ้าเศษอะไรเราก็ไปทำปุ๋ยหรือทำอิฐบล็อก นะฮะเพิ่มรายได้ทุกอย่าง น้ำเนิ้มก็มีระบบบำบัดที่สะอาดนะฮะแทบจะไม่มีมลพิษละปัจจุบันนี้ถึงมีก็น้อยมาก ที่มันอาจจะหลุดไปบ้างนะฮะแต่ก็มีการบำบัดที่เกือบจะ zero แล้วล่ะไม่เป็นอันตรายต่อพวกเราที่อยู่ในรอบชุมชนรอบโรงไฟฟ้านี้นะครับ
ครับในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ มีหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนผู้ประกอบการตั้งแต่วิสาหกิจชุมชน ผู้ประกอบการ SME นะฮะแล้วก็ถึง โรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อันนี้เราก็กำกับดูแลอยู่ซึ่งการขออนุญาตโรงงานไฟฟ้าชีวมวลของจังหวัดลำพูนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะครับ เป็นเพราะว่าทางสหโคเจนเนี่ยเขาได้มา ศึกษาในพื้นที่ก่อนนะฮะก็คือได้มาทำความเข้าใจกับ ชุมชนรอบข้างนะครับมีการทำประชาพิจารณ์นะฮะสร้างความเข้าใจให้รู้ว่าจะมีโรงงานไฟฟ้าเกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ก็ทำให้การต่อต้านเนี่ยอย่าไปเรียกว่าการต่อต้านนะหมายถึงว่า ในเมื่อสร้างความเข้าใจได้ดีแล้วก็จะทำให้ทางผู้ประกอบการเองก็สบายใจที่จะมาก่อสร้างโรงงานในพื้นที่นะครับแล้วก็ การ จัดตั้งโรงงานเนี่ยมันก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอุตสาหกรรมของเราอยู่แล้วนะครับถ้าชาวบ้านยังเข้าใจว่า เดิมนะฮะจะมีข่าว เป็นกระแสมาส่วนมากก็เป็นจากต่างประเทศนะครับเรื่องของโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลระเบิดที่รัสเซียอย่างเงี้ยฮะหรือที่ญี่ปุ่นที่เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ นิวเคลียร์รั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สร้างความตระหนกแต่สำหรับเมืองไทยเนี่ย เราเนี่ยยังมีวัตถุดิบหรือทรัพยากรธรรมชาติเยอะแยะที่เราสามารถเอามาผลิตเป็นโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆได้ไม่เกิน10 เมกะวัตต์อะไรพวกนี้นะครับเพื่อใช้ในชุมชนหรือจังหวัดเล็กๆของเรานี้ก็ได้นะฮะอย่างลำพูนเราอาจจะบอกว่าเป็นจังหวัดเล็กนะฮะแต่ว่ายังมีนิคมอุตสาหกรรมมีสวนอุตสาหกรรมสหพัฒน์อยู่ในพื้นที่ซึ่งโรงงานเหล่านี้ยังต้องการพลังงานจำนวนมากทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีการ สร้างโรงงานไฟฟ้าในพื้นที่ซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงงานไฟฟ้าสะอาดนะฮะที่ไม่มีมลพิษแล้วก็สามารถนำเศษสิ่งวัสดุเหลือใช้จากการประดิษฐ์ประดอยของวิสาหกิจชุมชน มาใช้ได้หรือเป็นการตัดตกแต่งกิ่งลำไยนะฮะหรือวัชพืชต่างๆเนี่ยก็เอามาขายให้กับทางโรงงานถือว่าเป็นรายได้เสริมอีกส่วนหนึ่งด้วยครับ
ปัจจุบันประเทศไทยใช้ก๊าซธรรมชาติมาผลิตกระแสไฟฟ้าในสัดส่วนที่สูงมาก และมีการคาดการณ์ว่าการใช้ก๊าซในอ่าวไทยจะมีเวลาใช้เพียง 10 ปีเท่านั้น เราจึงควรส่งเสริมในเรื่องของพลังงานทดแทน เพื่อป้องกันวิกฤตที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ครับ แล้วช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูโรงไฟฟ้าชีวมวลในจังหวัดลำพูนนะครับ ไปดูกระบวนการผลิตว่าเขาเป็นพลังงานสะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมจริงไหม